สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำข้อต่อปิคนิค จะมีอยู่3แบบ แบบต่อตรง อันนี้จะมีลูกยาง แล้วก็จะแบบมีข้องอ แบบคอสั้น แล้วก็แบบ คอยาว อย่างนี้ มันจะเริ่มใส่ตัวต่อตรงก่อนนะคะ ตัวนี้ใช้กับถัง 4 กิโลทุกยี่ห้อนะคะ เนี่ยขันให้แน่น ขันให้แน่นเลยนะ เวลาต่อเข้ากับหัวปรับแรงดันก็เวลาใส่แบบตรงเนาะ แบบใส่ก็จะใส่แบบนี้ มันจะออกมาแบบนี้ ถ้าแบบตรง จะออกมาหน้าตาแบบนี้ นะ ข้อต่อแบบตรงนะคะ เวลาใส่ มันจะเป็นแบบนี้ หมุนที่พวงมาลัยนะคะ เอามาดูอีก แบบหนึ่ง แบบข้องอสั้น เอาไอ้ตรงที่ใส่เกลียวน่ะหันออกด้านนอกหู แล้วก็หมุน หมุนแค่ด้านล่างเข้าถัง หัวข้างบนไม่โยก นี้ ขันให้แน่น ถ้าไม่แน่นปุ๊บมันจะรั่ว เนี่ย ประมาณนี้ ให้อยู่ระหว่างตัวเว้าของหูถังแก๊ส เวลาใส่หัวปรับ มันก็จะเป็นแบบนี้ มันจะพ้นตรงหูถังมานิดหน่อย เวลาใส่ก็หมุนแค่พวงมาลัยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นคอสั้นแบบงอข้องอ คอสั้น เราจะมาลองใส่ตัวคอยาว แบบคอยาว นะคะ เวลาใส่เนาะหมุนแค่ตัวข้างล่างตัวข้างบนนี้ไม่โยก หมุนให้แน่นเลยนะ เนี่ย คอตรงนี้เขาจะพ้นจากหูถังมาค่อนข้างสูง บางคนจะสะดวกใส่ นี่ เวลาใส่เนี่ยเขาจะสูงกว่าคอถัง เวลาใส่หัวปรับก็จะง่ายขึ้นมือเขาจะไม่ติด นี่ค่ะ คอเขาจะพ้นหูถังมาเวลาใส่หัวปรับมันจะง่ายขึ้น หมุนทบพวงมาลัย นี่นะ เวลาใส่หูถังนะคะ ตั้งหัวนี้ให้ตรงแล้วก็หมุน ขันให้แน่นหัวนี้ไม่โยกหมุนแค่พวงมาลัยแน่นเข้าถัง